โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น จากภาพยนตร์เรื่องอาบัติที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยลงความเห็นสั่งห้ามฉายภาพยนตร์เรื่องนี้เนื่องจากมีการสื่อภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อศาสนาทำเอาต้องนึกย้อนกลับไปว่ามีภาพยนตร์อีกหลายเรื่องที่มีชะตากรรมถูกแบนเช่นเดียวกันยกตัวอย่างภาพยนตร์ไทยห้าเรื่องที่ถูกแบนและเรื่องที่เคยไม่ผ่านเซ็นเซอร์แต่แก้ไขจนได้กลับมาฉายใหม่อีกครั้งเรามาดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้าง หมากเตะโลกตะลึงภาพยนตร์ตลกว่าด้วยการนำเสนอนักฟุตบอลทีมชาติลาวจะไปแข่งขันในระดับโลกแต่เมื่อทีมผู้สร้างเป็นคนไทยทำให้หลายฝ่ายมองว่าอาจจะเป็นประเด็นความละเอียดอ่อนระดับประเทศถ้าหากเข้าฉายไปอาจจะทำให้ชาวลาวเกิดความไม่พอใจทางผู้สร้างจึงได้สั่งระงับการฉายออกไปจนได้เปลี่ยนแปลงเนื้อหาและกลับมาฉายใหม่อีกครั้งเปลี่ยนจากประเทศลาวในภาพยนตร์ให้เป็นประเทศสมมุติชื่อว่าราชรัฐอาวีและเปลี่ยนชื่อเรื่องใหม่เป็นหมากเตะรีเทิร์นก่อนกลับมาฉายอีกครั้ง นาคปรกภาพยนตร์ที่มีนักแสดงรับบทเป็นโจรแฝงตัวอยู่ในคราบพระสงฆ์เนื่องด้วยเนื้อหาการนำเสนอในประเด็นทางพุทธศาสนาซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในทางที่รุนแรงทำให้ทางสมาคมพุทธศาสตร์สัมพันธ์พร้อมกับองค์กรอาสาสมัครเพื่อสันติภาพโลกได้ยื่นหนังสือต่อทางกระทรวงวัฒนธรรมให้ห้ามการฉายภาพยนตร์เรื่องนี้เนื่องจากอ้างว่าทำให้ภาพลักษณ์ของพระสงฆ์เสื่อมเสียแต่ทว่าผู้สร้างได้ปรับแก้ไขเนื้อหาจนได้เข้าฉายในที่สุดและยังได้รับคำชมในเรื่องบทภาพยนตร์ที่เข้มข้นอีกด้วย Insects in the Backyard ภาพยนตร์ของผู้กำกับก๊อฟธันวารินได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงในงานเทศกาลภาพยนตร์แต่ก็ไม่ผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์กระทรวงวัฒนธรรมด้วยเนื้อหาภาพยนตร์ค่อนข้างล่อแหลมมีการนำเสนอภาพขององคชาตการร่วมเพศการค้าประเวณีภาพยนตร์จึงถูกระงับการเข้าฉาย ปิตุภูมิผลงานของผู้กำกับต้อมยุทธเลิศที่ตีแผ่ปัญหาความรุนแรงของพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผู้กำกับและทีมงานลงพื้นที่จริงเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวให้สมจริงแต่แล้วกลับไม่ถูกเข้าฉายตามคำชี้แจงของผู้กำกับเป็นที่แน่นอนแล้วว่าหนังเรื่องนี้คนไทยคงไม่ได้ดู อาบัติภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่กำลังเป็นประเด็นร้อนที่กระทรวงวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยสั่งห้ามฉายเนื่องจากพิจารณาแล้วว่าภาพยนตร์เรื่องนี้แสดงออกถึงภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อศาสนาพุทธหากมีการเผยแพร่ออกไปประชาชนต้องเข้าใจในวัดของพระสงฆ์ที่ผิดเหรอโดยทางผู้สร้างได้ให้เหตุผลว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีเนื้อหาส่วนใดที่โจมตีศาสนาพุทธเพียงแต่นำเสนอพระสงฆ์ที่ประพฤติไม่ดีแล้วได้รับผลกรรมเช่นกัน ส่วนภาพยนตร์ที่ไม่โดนแบนได้เข้าฉายผ่านการเซ็นเซอร์มาแล้วก็ยังมีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำตาลแดง แม่เบี้ย จันดารา น้องเมียพัน เอ็กซ์ หรือช่างแอร์ในตำนาน
ผมไม่เล็กนะครับ
อุ้ย โทษโทษใส่ผิด แล้วพบกันใหม่กับการรายงานข่าวครั้งต่อไปจาก BNN Short News สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้โลนซ่า ไอ้สัตว์กับหมา ไอ้พวกมารศาสนา ที่ฟ้าเผาสักวัน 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 ที่ฟ้าเผา